สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ พาท่านผู้ชมมาชมเรือ ขนส่งสินค้าในแม่น้ำเจ้าพระยาและป่าสัก จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เสียงเรือมากระหึ่มกระหึ่มมานะคะลำเดียวยังกระหึ่มขนาดนี้ หัวเรือลากปอทองสุนที่8ค่ะ เป็นเรือโป๊ขนาดใหญ่ท่านผู้ชม ใช้กำลังลาก หนักหน่วง มาก็3เรือโป๊นะคะ พี่กัปตันก็โบกไม้โบกมือให้ตุ้มขอบคุณมิตรภาพแห่งสายน้ำค่ะ ตอนนี้น้ำทะเลหนุนนะคะท่านผู้ชมน้ำขึ้นมานี่เลย บางวันก็ขึ้นสุดขอบเลยนะคะบางวันขึ้นสุดขอบ ดูแล้วจะเป็นถ่านหินค่ะพระเต็นท์ดำๆแต่ตะโกนถามก็ไม่ได้ยินแน่นอนเพราะว่าเครื่องหัวเรือลากเสียงดังมาก ที่ตะหลังคอยสังเกตเชือกนะคะ ช่วงเรือเลี้ยวเรือเข้าโค้งมีความเสี่ยงทำให้เชือกขาดได้ จำเป็นจะต้องคอยอยู่หัวเรือเวลา เรือวิ่งเข้าสามแยกวัดพนัญเชิงมาแล้วนี่ต้องระวังให้มากๆ ฝรั่งนั่งถูกหลักนะคะ นั่งตรงเชือกพอดีมันก็จะอันตรายเวลาเชือกขาดมันจะดีดขาแข้งหักถึงตายก็มีมาแล้วนะคะ เรือส่งท้ายวิ่งตามแบบสบายๆก็พี่กัปตันลำหน้าเขาเอาเรือเข้ากลางแม่น้ำได้อย่างพอดิบพอดีสวยงาม เรือส่งท้ายก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะคอยไหลตามเฉยๆนะคะ ทรัพย์สัญชัย เรือส่งท้ายนะคะ ตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามหันกล้องไป ทางด้านหัวเรือจะย้อนแสงนะคะพระอาทิตย์ตรงพอดี ไปแล้วนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะไปแล้วค่ะ